พี่น้องที่เคารพ พรุ่งนี้ท่านจะมีสวชุดใหม่แล้วนะ มาทำอะไรก็ไม่รู้ มายังไงก็ไม่รู้ บ้านเราเนี่ยมันแปลก ขนาดสว แล้วก็ว่ารุ่นที่แล้วเนี่ย มาจากคสช.เขาทำหน้าที่ไปก็ถูกด่าไป รอบนี้มาจากรัฐธรรมนูญเลือกตั้ง ให้สมัคร สรุปสุดท้ายเริ่มต้นดิฉันจะถามท่านทั้งหลายว่า ขอถามหน่อย มีกกต.ไว้ทำไม ตอนท้ายก็จะสรุปอย่างนี้บ้าง มันน่าแปลกมาก คนถามดิฉันหลายคนลงสวไหม เดี๋ยวก็บอกกติกาอย่างนี้ไม่ลง เลือกกันอย่างนี้ไม่ลง ต้องถามอาจารย์ติ๊กมาลีรัตน์ว่าคราวที่แล้วอาจารย์ติ๊กลงแล้วเป็นยังไงบ้าง เจอเลยเขาหัวกันเขาทำอะไรกันยังไง รู้หมดเลยใครเขาสั่งมา นั่นยังน้อยนะ เพราะเขาสั่งกันมา แล้วมันไม่ชัดเหมือนคราวนี้ คราวนี้เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยค่ะเขาจะเลือกกัน คืนที่เมืองทองธานี คืนนี้โรงแรมที่เมืองทองธานีเต็มหมดละ ชาวบ้านมา ชาวบ้านก็เยอะ ขนาดมีเงินมานอนโรงแรมนี้นะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เลย ตั้งแต่วันแรกดิฉันฟังท่านสว สมชายแสวงการพูด เขาพูดมาตลอดเลยตั้งแต่เริ่มต้น คือสวเขาก็ตรวจสอบกันเอง เขาก็เห็นเลยว่า ขนาดแค่ใบสมัคร เขาบอกว่า เขาก็แบ่งเป็น20 กลุ่ม แล้วจะต้องมีประสบการณ์ไม่น้อยกว่า10 ปีในด้านนั้นๆ ท่านเชื่อไหม ไหนใครเป็นอสม.มั่ง ในนี้ อสม.เนี่ยอบรม12 ชั่วโมง เพื่อให้ไปทำหน้าที่ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชน ลงกลุ่มนี้แหละค่ะ ลงสมัครกลุ่มนี้เต็มเลยแถวบ้านที่ท่านแถวไหนเนี่ย ต่างจังหวัดตามหมู่บ้านตามอำเภอลงสมัครเยอะเลย แข่งกับใครรู้ไหม แข่งกับพยาบาลกับหมอ หมอ อำเภอหนึ่งลงสักกี่คน พยาบาลลงสักกี่คน อสม.เป็นกระตัก ตกหมดเลยหมอพยาบาล อสม.เข้ามาเนี่ยเป็นตัวแทน พอจากระดับเข้ามาถึงระดับอำเภอแล้วก็เลือกกัน คุณสมชายสวสมชายบอกแล้วว่า มีจำนวนมากบัตรที่เลือกนะ หลายบัตรคะแนนเป็นศูนย์เขาให้เลือกตัวเองได้กับเลือกคนอื่นได้หนึ่งคน เข้าไปเนี่ย อุตส่าห์ไปแต่ไม่เลือกตัวเองเข้าไปทำไม แล้วพอไปถึงระดับจังหวัดก็เหมือนกันมันก็จะมีพวกศูนย์ศูนย์เนี่ยค่ะคือไม่เลือกตัวเอง แต่มีการเลือกกันมันมีคนเขาก็ เราก็ได้ข่าวตั้งแต่แรกแล้วมีคนไปจัดตั้งมีการจ้างคนลงไปสมัครแต่ที่ดิฉันเห็นในภาพนะคือไอ้เป็นศูนย์เนี่ยไม่รู้ เห็นในภาพก็คือขนกันไป ขนปันกันไปก็ถือซะว่าติดรถกันไปที่จริงขนกันไปเลยเห็นชัดเลยจอดรถปั๊บคนก็ลงไหลกันลงมาแล้วก็ไปกา นะคะ เขาก็บอกว่า แม้กระทั่งกกต.นี่ก็ไม่ตรวจสอบให้ดี เพราะว่ากฎหมายก็เปิดไว้ เนี่ยอาชีพรักษาพยาบาลอะไรเงี้ยหรืออื่นๆที่คล้ายๆกับที่เทียบเท่าอ่ะ ไอ้พนักงาน เติมน้ำมันรถในปั๊มน่ะ ไปลงกลุ่มไหนรู้ไหมไปลงกลุ่ม เชื้อเพลิงกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีไปเลือกลงอย่างเงี้ยก็คือเอาคนไปลงแล้วก็ให้เลือกใครได้คะแนนเยอะก็ได้คนนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ที่โรงแรม คืนนี้แหละค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ค่าตัวของคนที่จะไปกาเนี่ย ขึ้นเป็นแสนหลักแสนแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็คอยดูคงออกมา ดูไม่จืด พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้ แล้วสวสมชายแล้วก็มีหลายคนที่ให้ข้อมูลพวกนี้เยอะแยะตลอดมาในช่วงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ปรากฏว่ากกต.ก็บอกเห็นแล้วก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตไม่เห็นไม่มีอะไร แต่ละคนอธิบายแล้วมีภาพประกอบ ก็ยังกกต.ไม่เห็นคนเห็นกันหมดเลยใครดูอ่ะมีกกต.คนเดียวไม่เห็น ดิฉันถึงได้ถามไงว่าแล้วเรามีกกต.ไว้ทำไม เพราะว่าที่จริงไม่เห็นนะมีคนแจ้งเบาะแสคุณยังต้องไปดูเลย ว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันมีคนเลือกตัวเองเป็นศูนย์เนี่ยเป็นหมื่นคน มันผิดสังเกต บางคนพอไปถึงแล้วอาจจะเห็นว่าโอ้ยดูสิกลุ่มเราเนี่ยคนเก่งๆเยอะเลยเพราะฉะนั้นควรจะได้คนอื่นไม่ใช่เราเราก็เลยไม่ลงให้ตัวเอง เป็นไปได้แต่ไม่ใช่เป็นหลายหมื่นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า เลือกตั้งคราวนี้ดูไม่จืด พี่น้องที่เคารพขอโทษทีที่ฉันตั้งใจว่ามาพูดวันนี้เริ่มต้นจะชวนท่านเนี่ย รำลึกถึงคุณ บำรุงคะโยธา เคยได้ยินชื่อบำรุงคะโยธาไหมคะ เขาเป็นนักต่อสู้เพื่อพี่น้องทั้งหลาย เขาเป็นคนร่วมก่อตั้งสมัชชาคนจน อะไรที่เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน บำรุงไม่เคยถอย สำคัญคือเขาเป็นคนบ้านเดียวกันกับดิฉัน เขาอยู่กาฬสินธุ์ก็อยู่อำเภอเขาวงอยู่ที่ค้อนาวัง เป็นมะเร็งค่ะแต่เขาอายุมากกว่า แล้วเขาสู้จริงๆเป็นนักสู้มากเลย ก็ต้องขอคารวะแล้วก็ไว้อาลัยดิฉันทราบเมื่อวานนี้ท่านเสียเมื่อวาน แล้วก็แถวบ้านเราคงเก็บศพไว้ไม่นานแล้วเราก็ไม่ได้ไปก็ได้แต่รำลึกถึงเดี๋ยวก็ฝากไปบอกพี่น้องแถวอำเภอเขาวงอำเภอเขาวงนั้นคุ้นเคยมากเลยเพราะตอนที่เข้าป่าไปเป็นคอมมิวนิสต์ก็ไปอยู่แถวเขาวงนี่แหละ เพราะฉะนั้นเขาวงเนี่ยเป็นอำเภอที่ดิฉันคุ้นเคย แล้วเขาวงนั้นจะบอกนะคะ ดิฉันเนี่ยไม่ต้องกินข้าว10 ปีก็เพราะอำเภอเขาวงนี่แหละ เขาวง เป็นอำเภอ ที่มีข้าวเหนียวอร่อยที่สุดในโลก อร่อยที่สุดสมัยที่อยู่ในป่ามีลุงอยู่คนหนึ่งบอกเขาเรียกว่าข้าวนางนวล เราอาจจะไม่ค่อยได้ยิน แล้วไอ้ความที่เขาอยู่ตีนภู แล้วเวลาเราฝากซื้อข้าวหรือไปกินข้าวอะไรเนี่ยก็ต้องกินข้าวนางนวลนี่แหละกินข้าวที่ดีที่สุดแล้วก็อยู่ตีนภูเวลาที่ฉันต้องไปกับพวกสหายไปพบพี่น้องประชาชนไปปฏิบัติภารกิจ ถ้าต้องผ่านอำเภอเขาวงน่ะดิฉันไม่อยากไปเลย เพราะว่าอำเภอเขาวงมันอยู่ตีนภู เพราะฉะนั้นเวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำไหลลงไปเนี่ยน้ำมันเยอะ ที่นี่เขาก็เลยต้อง เขาเรียกปั้นคันนาเนี่ย สูง กว้างแล้วก็สูงเพื่อที่จะกันน้ำเอาไว้ในแต่ละแปลงแต่ละเลาะแต่ละช่องของเขา เวลาที่ฉันลงไปเนี่ยนะคะเดินเดินไปเนี่ยพอไปเจอคันนาต้องปีนขึ้นน่ะแล้วก็โดดลงอ่ะ เหนื่อยที่สุดเลยในขณะที่คนอื่นเขาขายาวไปถึงเขาก็เดินข้ามเดินข้ามเดี๋ยวฉันต้องปีนขึ้นไปก่อนแล้วก็โดดลงเดินไปหน่อย ปีนขึ้นแล้วก็กระโดดลงถ้าถามว่าไปเส้นไหนถ้าไปเส้นนี้เดี๋ยวฉันถามเลยไม่ฉันไม่ไปได้ไหม ซึ่งบางทีไม่ไปก็ไม่ได้มีคนเขาอยากจะพบเรา นะคะมีครูบาอาจารย์มีปลัดอำเภอมีใครอยากจะพบเรา พี่น้องที่อยู่ที่นั่นเขาก็ต้องเอาเราไปเพราะว่าให้เราไปคุยกับคนพวกนี้อะไรเงี้ย แต่ข้าวนี่อร่อยมากจนทุกวันนี้นี่ถ้ากินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ตาม ที่บ้านดิฉันจะกินข้าวของอำเภอเขาวงนี่แหละ อร่อย มากๆถ้าใครคิดว่าบ้านตัวเองมีข้าวอร่อยกว่านี้ขอเอามาชิมหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันถึงบอกว่าดิฉันกินข้าวใหม่เสมอ เนี่ยเหมือนชื่อคุณใหม่เสมอนี่แหละกินข้าวใหม่เสมอ ไม่กินข้าวเก่าเลยเพราะว่ากินข้าวของอำเภอเขาวงนี่แหละ เพื่อนดิฉันบางคนทำขนม ทำอะไรนะ ขายอ่ะ ดูสิ อายุมากนี่พูดไปบางทีนึกถึงแล้วลืมเลยนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้ข้าวเหนียวทางอื่นที่ว่าดีที่สุดแล้วพอตอนหลังมาได้ข้าวเขาวงไปเขาเลิกใช้เลยเขาใช้ข้าวเขาวงนี่แหละทำบะจ่างบะจ่างเห็นไหมค่อยๆนึกได้ เดาถูกอะคะ หันไปพูดกัน ผู้เฒ่าเดาถูกหันไปพูดกันบอกว่าน่านน่านแปลว่าเดาถูกนะคะ อร่อยมาก พูดให้ท่านอยากกินมั่ง ก็คารวะนะคะ เราก็ส่งใจไป รำลึกถึงคุณบำรุงค่าโยธา ก็เรียกนักสู้แห่งเมืองน้ำดำ ดิฉันยังไม่ตายเลยยังไม่มีฉายา อาจจะมีฉายาคล้ายๆกันหรือไม่มีใครตั้งฉายาให้ก็ไม่เป็นไรฝากท่านทั้งหลายตั้งให้ด้วยกันแล้วกัน นะคะ อยากจะย้อนเล่าให้ท่านฟัง จำเรื่องที่ตากใบได้ไหม ที่ตั้งแต่สมัยใครเป็นนายก สุดยอดยังจำได้ว่าทักษิณ ก็พี่น้องไปประท้วงหน้าอำเภอตากใบ เสร็จแล้วก็ประท้วงกันยาวยาวนานตอนหลังมาพยายามที่จะจัดการพื้นที่ตรงนี้ตอนนั้นทักษิณไปใต้พอดี ถ้าลูกน้องทักษิณฟังอยู่ ฟังด้วยนะคะถ้าไม่ใช่ก็ส่งข้อความมา แต่อย่าส่งเข้าเบอร์ดิฉันส่งเข้าที่นี่ นะคะ ก็ให้พยายามจัดการสุดท้ายมาเนี่ยพี่น้องเราเนี่ย เขาก็พอปล่อยให้ไปสักระยะหนึ่งเขาก็เคลียร์หน้าอำเภอตากใบหน้าโรงพักส่วนใหญ่อำเภอกับโรงพักมันอยู่ใกล้ๆกันต่างจังหวัดเนี่ย โดยพี่น้องเราก็ถูกทั้งตายทั้งถูกยิงถูกกระสุนตาย แล้วสุดท้ายมาเนี่ยขนขึ้นรถใช่ไหมคะ ขนขึ้นรถแล้วก็ ปรากฏว่าพี่น้องเราตายไป90กว่าศพพอไปถึงเขาอาจจะเอาไปไว้ที่ค่ายที่ปัตตานีที่นราธิวาสที่ปัตตานี แล้วปรากฏว่า ลองพยายามนึกๆค่ะเพราะมันนานมากแล้ว แล้วพี่น้องเราก็ตายบอกว่าขาดอากาศหายใจก็คุณเอาคนไปนอนทับทับทับกันอย่างนั้นมันจะเอาอากาศที่ไหนมาหายใจ ก็มันไม่มีอากาศหายใจไงเพราะอะไรอ่ะในเมื่อคุณไปฆ่าคนของเขาเข้ามาประท้วงแล้วคุณก็ไม่ยอมรับแล้วคุณไม่ยอมให้เขาประท้วงแล้วคุณก็ทำร้ายเขาต่ออย่างนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นพอมาถึงตอนนี้ผ่านไปตั้ง กี่ปี20กว่าปี ตั้งแต่ปี47นะคะ ตอนนี้ก็67ละ20ปี ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยคุณพรเพ็ญคงจะขจรเกียรติเป็นผู้อำนวยการมูลที่ประสานวัฒนธรรมเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ได้ทำเรื่อง ส่งไปให้ไปถึงศาลนราธิวาส ศาลนราธิวาสเขาฟ้องไปแล้ว เนี่ยศาลนราธิวาสนัดไต่สวนมูลฟ้อง ผู้บาดเจ็บและก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์หน้าสภาที่ตากใบนะคะ ผู้ถูกฟ้องเนี่ยอดีตเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องท่านเชื่อไหมคดีนี้เนี่ยประชาชนยังไงก็ต้องสู้คดีตากใบเนี่ยมีข้าราชการเนี่ย เป็นจำเลย9คน